คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของรวยฟ้ารวยดินรวยฟ้ารวยดินงวดประจำวันที่16ธันวาคม2565รวยฟ้ารวยดินให้เลข2ตัวเดียวให้เลข2ชุด2ตัวให้23 24 25 27สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยฟ้ารวยดินให้50ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก805ให้50ออก05ถูกตัวกลับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยฟ้ารวยดินอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาตอนเข้ามาต่อยขุมทรัพย์งวดประจำที่16ธันวาคม2565ขุมทรัพย์ให้เลข7ตัวเดียวให้เลข7ชุด2ตัวให้71กับ79สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาขุมทรัพย์ให้50ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายด้วยที่1ออก805ให้50ออก05ถูกตัวกลับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ขุมทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาตอนเข้ามาตบเพื่อนคู่คิดงวดประจำที่16ธันวาคม2565เพื่อนคู่คิดให้ชุด2ตัวให้27 68 28 65 69 67ชุด3ตัวให้168 528สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเพื่อนคู่คิดให้58กับ08ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก805เลขท้าย2ตัวออก08ให้58กับ08 58กับ08เข้าคู่เงินของเลขท้าย3ตัวท้ายที่1 08ถูกเลขท้าย2ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เพื่อนคู่คิดอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อกันเลยครับหนุ่มมหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยงวดประจำที่16ธันวาคม2565มหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยให้เลข6เลข1เลข2ชุด2ตัวให้ถ้าเลข6มาก็จะมี68 69 60ชุด3ตัวให้369ถ้าเลข1มาก็จะมี18 19 10ชุด3ตัวให้618ถ้าเลข2มาก็จะมี21 28 20ชุด3ตัวให้528สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยให้80ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก805เลขท้าย2ตัวออก08ให้80 80เข้าคู่เงินของเลขท้าย3ตัวท้ายที่1 80ถูกตัวกลับของเลขท้าย2ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้มหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาตอนเลขทองงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 เลขทองให้เลข 1 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เด่นเลข 1 กับเลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 15 17 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 65 67 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขทองให้ 58 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 ให้ 58 58 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขทองอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาต่อมหาฤกษ์เด่นงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 มหาฤกษ์เด่นให้เลข 1 เลข 7 เลข 6 เลข 2 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามหาฤกษ์เด่นให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้มหาฤกษ์เด่นอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาตอนหงฟ้างวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 หงฟ้าให้เลข 1 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 16 18 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 64 84 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหงฟ้าให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้หงฟ้ายังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาตรวจประกายเลขงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 ประกายเลขให้เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 38 39 30 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 43 45 49 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 25 35 75 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 05 09 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาประกายเลขให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 805 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ประกายเลขยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาต่อโชคลาภพีระมิดงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 โชคลาภพีระมิดให้ชุด 2 ตัวให้ 45 73 74 34 35 39 10 30 50 60 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้โชคลาภพีระมิดจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าบันไดพญาคันคากงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 พญาคันคากให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 12 13 18 19 11 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้พญาคันคากจะกลับมาเข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาตัวเจาะตูดเลขเด็ดรัฐบาลงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 เจาะตูดเลขเด็ดรัฐบาลให้เลข 8 กับเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 85 87 89 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 25 27 28 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เจาะตูดเลขเด็ดรัฐบาลจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อเอกพิชิตชัยงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 เอกพิชิตชัยให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 61 62 63 64 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดเขาไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เอกพิชิตชัยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อเลยเข้ามาต่อสูตรชิงชัยงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 สูตรชิงชัยให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 12 13 14 18 ชุด 3 ตัวให้ 618 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สูตรชิงชัยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาตัวชัวร์มั่นใจงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 ชัวร์มั่นใจให้เลข 8 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 84 ชุด 3 ตัวให้ 184 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 73 74 ชุด 3 ตัวให้ 174 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ชัวร์มั่นใจจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 12 52 62 58 78 98 ชุดทอง 612 652 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ